เฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะเก็บคุณไว้ในใจตลอดไป ที่เอาสามข้อเลยข้อแรกเอาใจ spoil กันระดับเสียคนเลยคีย์เอาที่สองคือเอาใจใส่ครอบครัวแฟน
เฮ้ย
ญาติพ่อแม่พี่น้องอยากไปไหนให้ขับรถให้ไปได้เลยทุกวันนี้เลิกแฟนเก่ากับแม่แฟนเก่ายังคุยกัน
อ่า
ก็เคารพนับถือเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่
ใช่ทักทายกันอยู่
อ่า และเอาที่สามบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มไม่ได้ว่าโม้แต่โอ้โหทุกท่า
เออ
ร้อยเต็มร้อยไม่หักโอเคแม่ชัดเจน
มีเรื่องที่ทุกคนต้องรู้นะครับผมเป็นคนขี้เอาสามเอาเลยทีเดียว เอาที่หนึ่งนะฮะเอาอกเอาใจเก่งเป็นคนเอาอกเอาใจแฟนเก่งมาก ถ้าเขาอยากกินอะไรเขาอยากจะไปไหนผมพาไปหมดอยากกินอะไรหาให้กินจะอ้วนหรืออะไรจะเค้กอะไรคุณกินเลยไม่เกี่ยวแต่ผมไม่กินนะผมไม่กินของหวานแล้วก็ไปนั่งดูเขากินถ่ายรูปให้ได้นะในคาเฟ่แต่ว่าให้โอกาสผมหน่อยผมจะถ่ายหลายรูปหน่อยอย่าเพิ่งรำคาญนะอ่าเพราะผมถ่ายรูปไม่สวย ไม่ไม่ได้ซีเรียสเลยเรื่องการแต่งตัวจะแต่งโป๊จะอะไรก็ได้แล้วแต่คุณชอบแบบไหนอะผมสนับสนุนหมดแต่ว่าอย่าให้มันเกินไปจนแบบมันไม่มีอะไรใส่เลยอะชุดนอนไม่ได้นอนก็ได้ครับแต่ว่าขอแค่แบบปิดส่วนที่ควรปิดแต่จุดยุทธศาสตร์นี้ขอเก็บไว้ก่อน ให้เราคนเดียวพออะไรอย่างนี้ spoil มากคือเอาใจจนเสียคนเลยอะตามใจจนเอาแต่ใจตามใจจนเสียคนไปเลยคือผิดว่าถูกได้แต่เราก็ต้องเตือนเขานะว่าเฮ้ยอย่างนี้มันก็ไม่ดีเอาที่สองครับเอาใจใส่ครอบครัวแฟนด้วยอย่างเช่นถ้าแม่แฟนเราเนี่ยคือเขาอยากจะไปไหนอยากจะทำอะไรเราก็มีหน้าที่ขับรถพาเขาไปทำธุระไปเที่ยวไปอะไรได้ทั้งครอบครัวเลยทั้งน้องๆเขาพี่น้องเขาอะไรเงี้ย ถ้าต้องการให้เราพาไปอะไรเงี้ยผมสบายชิวๆอย่างแม่แฟนเก่าก็ยังสนิทกันเหมือนเดิมแม้จะเปลี่ยนสถานะกันไปแล้วทุกวันนี้ก็ยังมีไลน์มาหาอยู่ เอาที่สามครับเอาใจใส่เรื่องบนเตียง ผมเป็นคนเต็มร้อย ต้องการอะไรยังไงบอกผมได้เลยครับตามสั่งเลยก็อยากให้มีความสุขครับก็ตรงๆผมก็ไม่ได้โม้นะแต่ว่า หลายๆคนก็โอเค ก็อยากอยากให้เขามีความสุข ที่สุด ถึงที่สุด ต้องขอโทษแม่ด้วยนะครับที่ต้องพูดเรื่องนี้ออกมามันเป็นเรื่องธรรมชาตินะครับคุณแม่ ฝากถึงสาวๆและคุณแม่ทุกคนนะครับผมเป็นคนชอบเอาใจใส่แต่ก็อยากมีใครอยู่ข้างๆนะครับอย่าเพิ่งปิดไฟกันนะครับ
จะเหลือไหม จะเหลือไหม
เฮ้ยไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นผมจะเก็บคุณไว้ในใจตลอดไป ที่เอาสามข้อเลยข้อแรกเอาใจ spoil กันระดับเสียคนเลยบอกเลยอยากจะแต่งยังไงแต่งเลยขอแค่ปิดของสงวนก็พอ
ค่ะก็คือปิดตาปิดเข่า
อยากกินอะไรกิน
ไม่ใช่
ของสงวนนะ
เขาสงวน
อยากไปไหนไปอยากทำอะไรทำอยากกินโน่นนี่ปรนเปรอเต็มที่
แฟนขอไปบาร์โฮสได้ไหมคะ
ก็ไปได้นะ
ไปดิ
ไปได้
มาได้เลย
แต่ขอไปด้วย
คีย์เอาที่สองคือเอาใจใส่ครอบครัวแฟน
เฮ้ย
ญาติพ่อแม่พี่น้องอยากไปไหนให้ขับรถให้ไปได้เลยทุกวันนี้เลิกแฟนเก่ากับแม่แฟนเก่ายังคุยกัน
อ่า
ก็เคารพนับถือเหมือนผู้หลักผู้ใหญ่
ยังดี ใช่
อืม
อ่า
ทักทายกันอยู่
และเอาที่สามบอกเลยว่าจัดหนักจัดเต็มไม่ได้ว่าโม้แต่โอ้โหทุกท่า
เออ
ร้อยเต็มร้อยไม่หักโอเคแม่ชัดเจน
<laughs>